นี่คืออีก
อีกหนึ่งนักแสดง
อีกหนึ่งนักแสดงครับ
ครับ
โอ้คือ
ใน
ตัวนำในเรื่องภู
เมิดแถวะ
ใน
พานสะอื้น
ในภูพาซื่นนี่ ผมเป็นคนถือกระติกน้ำ
ครับ
อ่า
แล้วก็เดินผ่านผ่านไปเฉยๆ
แค่นั้นนะ
ไม่นครับ แต่เพิ่นเอาโปสเตอร์ผมขึ้น พอให้ผมดีใจเฉยๆแต่ที่จริงแล้วนี่
เออ
ผมนี่แค่ถือกระติกน้ำ
เออ
แลนผ่านพาฉากไปซื้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนได้ปะ
ฮะ
กูปวดข้อ
ผมมาอายยืนขึ้นดีกว่า
กูยืน
เวลาคุย
กูยืนแล้วดิกูยืน
กูยืน
เวลาคุยกับผมไอ้ต้องยืนขึ้นด้วย
แล้ว
อันนี้คือน้อง
ปวด
อันนี้น้องมอสกาฬสินธุ์ครับ
คร
น้องมอสกาลสินธุ์
หนึ่งในนักแสดง
ับฝากไปด้วย
นะครับ
ภาพยนตร์หนังภูพานสะอื้น
นะครับ
ครับ
นะเจ็ดมีนาคมนี้ครับแน่นอนครับทุกโรงภาพยนตร์
ครับผม
ขอบคุณอันนี้ไอ้ายสายนะครับ นี่เมืองแง่งหักแพงกันนะครับ เนาะต่อไปนี่กาซี
พ่อกับลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวกูได้พอกูได้ลูก
โอ้ย เอาฝากพี่น้องติดตามช่องอันคู่
โอเคครับ
คู่แฝดโอเอครับ
แฝดโอเอด้วยนะ
ครับผม
ครับ
ครับเพิ่นกันนี่ละอยู่น้ำกันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ โอเคครับ
ปวดบ่อยากพาก